กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับ แอดทัวร์กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะทุกคนนะอ่าวันนี้เราก็ จะกลับมาเล่นเกมยิงปลาภาคอะไรดีทุกคน เออ ก็จะเป็นภาคซอมบี้แล้วกันนะทุกคนเนาะเป็นภาคซอมบี้คืนชีพนั่นเอง เออเนี่ย new boss ของเขาก็จะเป็นตัวซอมบี้นะทุกคนนะ ของ Oceankingplus เนาะทุกคนเนาะเออ มาดูกันว่าเขาจะให้เราเท่าไหร่ นี่นะคะทุกคน ภาคซอมบี้ของเราก็จะมีห้องให้เลือกเหมือนภาคมันนี่ทรีเลยทุกคนเป็นสองห้องนั่นเอง เออ แต่ว่าภาคสี่จะไม่มีห้องให้เลือกนะคะ ก็คือเข้ามาก็จะโดดๆเลยนะคะนะคะ เออ ถ้าเป็นภาคสี่เนาะ เออ ของแอด ก็จะใช้เป็นปืนน้องเหลืองเนาะ ตอนแรกแอดว่าจะใช้เป็นปืนอินซีแดง น้องแดงอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ว่าภาคนี้เขาจะมีปืนแค่สามแบบเท่านั้นนะคะ อ่ะ เราก็จะมาเล่นเบ็ดหนึ่งบาทกันอีกเช่นเคยเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราหรือเปล่า เขาไม่ให้เรามาหลายวันแล้วเนาะ เมื่อวานก็แตกไปนะ ไม่รู้วันนี้จะแตกให้หรือเปล่านะคะทุกคนนะ เออ เพราะว่า ไม่แตกติดต่อกันมาตั้งแต่วันลอยกระทงนะทุกคน แล้วก็เพิ่งมาแตกเมื่อวาน โอ้โห จะบ้ามากเลย เออ กินเล็กผสมน้อยไปเนาะทุกคนเนาะ ค่อยว่ากันว่า จะได้หรือว่าไม่ได้นะคะทุกคน เออ เอากำลังใจ ส่งกำลังใจช่วยแอดกันด้วยนะคะ ขอเสียงเชียร์ ดังๆนะคะทุกคน อ่ะ อีเวนต์บะจ่างนะทุกคนนะ เรือหางยาวเนาะ ตอนแรกเรือหางยาวอีเวนต์เนี้ยเขาน่าจะอยู่ภาคไหนสักภาคนี่แหละ แล้วเขาก็ย้ายมาเป็น ภาคซอมบี้นะทุกคน เออ เขาก็จะสลับอีเวนต์แต่ละภาคอย่างที่แอดเคยบอกไปในคลิปก่อนก่อนหน้านั้นเนาะทุกคนเนาะ เออ นี่เขาก็สลับภาคนะทุกคน มาดูกัน อืม แตกอยู่บะจ่างรอบก่อน อ่ะ มาอีกนะ บะจ่าง คูณสองเองเหรอ โอ้โห นึกว่าจะคูณเยอะนะทุกคน โอ้โห อะไรเนี่ย ไปต่อค่ะ โอ้ เทพเจ้า เหยียบลงศพเลยหรือ อืม คูณร้อยห้าสิบแต่เขาคงจะยังไม่แจกให้นะ ถ้าเราไปยิงเนี้ยเสียเงินฟรีเลยทุกคน เออ แล้วก็สลับยิงปลาเล็กปลาน้อยไปเหมือนเดิมก่อนนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นการยิงฟรีเนาะ ถ้าไปยิงตัวบอสเขาเลยแบบเปิดเกมมายิงตัวบอสอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องมีทริคนิดนึง เปิดเกมมาเราก็หายิงพวกอีเวนต์พวกปลาเล็กปลาน้อยอะไรพวกนี้ไปก่อนนะคะทุกคน เออ ไม่งั้นจะเสียเงินฟรีนะคะทุกคน อืม เสียงก็ค่อนข้างที่จะแหบหน่อยเนาะช่วงนี้ตั้งแต่ก่อนลอยกระทงก็คือช่วงปลายเดือนตุลาแอดก็ป่วยมาตลอดเนาะแล้วก็เสียงแหบ ก็คือถ้าใครได้ย้อนดูคลิปแรกๆที่แอดลงคลิปช่วงแรกๆของทางช่องเลยนะ ก็คือเสียงต่างกันมากช่วงนี้เสียงแหบมากทุกคน เออ แอดก็พยายามที่จะดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองอยู่เรื่อยๆเนาะ เพราะว่าช่วงนี้งานก็ค่อนข้างที่จะหนักพักผ่อนก็น้อยด้วยนะคะทุกคนนะ ทุกคนก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ แต่ไม่รู้ว่าหน้าหนาวกี่โมงอะทุกคน เออ ตอนนี้ก็เริ่มมีลมเย็นๆมาบ้างแล้วแหละทุกคน อย่างภาคอีสานเขาก็น่าจะเริ่มเย็นขึ้นแล้วนะทุกคน แต่ถ้าในเมืองกรุงของเราก็ยังมีฝุ่นยังมีอบอ้าวอยู่บ้างเนาะทุกคนเนาะตามภาคพื้นที่ส่วนของเขานั่นเอง เออ อ่ะ เรากลับมาอยู่ที่เกมกันเหมือนเดิมนะคะทุกคน นี่ปานิโมก็กว่าจะแตกให้แอดเนาะ ก็นานอยู่ ซอมบี้เหมือน เหมือนดวงแอดจะไม่มานะซอมบี้เนี่ย ระแคะระคายมากเลยค่ะ เพราะว่าบงตั้งแต่วันลอยกระทงคือแบบเมื่อวานได้ไปอ่ะ คือแบบดีที่สุดแล้วนะทุกคน คือแบบเราแบบ เออพยายามให้มันได้แบบ เราก็พยายามแบบหาหาปืนที่มันแบบตรงกับจังหวะที่ปลาเขาจะป่วยเนาะ เพราะว่าถ้าปลาไม่ป่วยแล้วปลาใส่ก่อนเนี่ย โอ้ยิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้าค่ะทุกคน อืม อืม นั่นแหละ เออ ยิงไปปลาเล็กก็เอา เพราะว่าถ้าเราฟาร์มปลาเล็กไปก่อน ก็ค่อนข้างที่จะยิงปลาตัวใหญ่ตัวบอสได้นะทุกคนนะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับทางแอดนั่นแหละทุกคน หรือว่าใครมีทริคของตัวเองก็ใช้ที่ของตัวเองได้เลยนะคะทุกคน เออ อืม นี่แหละ เอาเรื่องปะคะ โอ้ยโอ้ยยิงจนแบบ ไม่รู้จะยิงยังไงแล้วอ่ะ มาแวมไพร์คิงของเรา มาเถอะมาเถอะ แต่ว่าก็ยิงไปเขาไม่รู้จะแตกให้เราหรือเปล่าเนี่ยแหละ ประเด็นเลย โอ้ เรือหางยาว แตกให้ข้าเถิดนะ โอ้โห โอ้โห เนี่ย มันยังไง มันยังไง ไม่แตกให้เนี่ย <coughs> โอ้โห ปลาเล็กปลาน้อย เฮ้ย โอ้โห อยู่ในโลงศพตัวบอสคูณแค่แปดสิบเองเหรอเนี่ย นี่มันวันอะไร เฮ้ยเฮ้ย ฉันขอหน่อยได้หรือเปล่า ไม่ให้ฉันเลย เมื่อวานให้ก็ให้แค่วันเดียวนะคะ โอ้โห หือ ไม่แตกจริงๆ เออ แบบนี้สิ แตกมาให้หน่อยนะคะ คุณพี่ แปดสิบบาท อื้อหือ บะจ่างของเรา แอดไม่กล้ายิงตัวบอสเลยอะ ยิงแล้วเนี่ย เขาก็ฟรีอะทุกคน คือมันแบบไม่แตกอะ อืม เรือก็แบบ กว่าจะแตกให้ ถามว่าแตกมันก็แตก แต่ว่ากว่าจะแตกให้เรานี่แหละทุกคน เออ ยอมแพ้เลยได้ไหมคะ ยังค่ะ ขออีกสักนิดนึงเนาะ ถ้ามันไปต่อไม่ได้ก็เดี๋ยวเราก็ ไว้กลับมาแก้แค้นพรุ่งนี้ เพราะว่า ต่อให้เราเล่นลากยาวไปอ่ะ นานๆอ่ะ มันก็ไม่ได้อะไร มันจะเสียเงินฟรีเปล่าๆเนาะทุกคนเนาะ เออ เราต้องมีสติมีสมองนิดนึง
It's fun to be a vampire.
เก็บเงินไว้ต่อทุนกันวันต่อวันดีกว่าทุกคน เพราะว่าถ้าเอาเงินลงเล่นทั้งหมดไม่ดีค่ะ เราจะไม่โลภค่ะ เราจะเล่นแบบมีสติปัญญากันนิดนึง อืม เน่ แต่เน็ตของแอดไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าบ้านไหนเน็ตดีเนี่ย ก็คือยิงสนุกยิงกันสนั่นจอบอกเลยค่ะ นี่เตือนแล้วนะคะ คือยิงสนุกมากบอกเลย เรือหางยาวมาบ่อยมาก แต่ไม่ ไม่แตกให้เลยค่ะ คุณพี่ อ่ะ ซุปเปอร์บอม น่าจะได้น้อยอ่ะ เพราะว่าวันลอยกระทงก็ให้ซุปเปอร์บอมน้อย แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ซุปเปอร์บอมก็น้อย เดี๋ยวนี้ซุปเปอร์บอมมาน้อยมากเลยนะคะทุกคน เออ ไอตัว ไอตัวเนี้ย คือเริ่ม เริ่มให้น้อยแล้วเนาะ แต่ก่อนเขาให้แบบร้อยสองร้อยเลยนะทุกคนนะ อ่ะ Flaming Dragon มังกรแดงของเรามาแล้วทุกคน เออ มังกรเรียกทรัพย์ของเรา มาสักกะทีนะคะ แต่ปลาปลากระเป้าภาคนี้ น่ารัก น่าเอ็นดูมากเลย คือตัวเล็กตัวน้อยมากทุกคน แต่จะมีบางภาคที่เขาตัวใหญ่นะทุกคนนะ เออ ปลานิโมอะไรก็เท่าเดิมนะคะทุกคน นี่มีปลา เขาเรียกว่าปลาอะไรอะ ตัวสีเหลืองน่ารักมาก ปากยื่นๆอะทุกคน คือน้องตัวเล็กๆอะ อุ๊ย ไอปลาที่มันจมูกยาวๆหรือปากยาวๆเนี่ย มันคือปลาอะไรแอดก็เรียกไม่ถูกนะ ไอตัวนั้นก็ราคาพอๆกับไอตัวเล็กๆก็แหละ ปลาปลากระเป้าอะนี่ นี่แน่ นี่แน่ ไม่แตก ไม่แตกเลยพี่กุ้ง โอ้โห กุ้งยังไม่แตกให้แอดเลยทุกคน <coughs> อืม โอ้โห แรงมากค่ะ ยังไม่แตกให้ดิฉันเลยค่ะ ทุกคน อ่ะ มาสักกระเทนึง โอ้โห กว่าจะแตกให้ โอ้โห นอนจนลากงอกแล้ว อือหือ คุณพี่มาอีก เออ แค่นี้ไม่พอหรอก มาอีกค่ะ เออ นั่นแหละ มาอีก สองร้อยได้ไหม เออ นั่นแหละ โอ้โห ให้สองร้อย สองร้อยยี่สิบกว่าบาท ทำไมไม่สามร้อยนะ อ่ะ มาอีกเราก็จะยิงอีกนะทุกคนไม่แผ่วหรอก บอกเลย เออ นั่นแหละกุ้ง เท่าไหร่ เอ้ย อื้อหือ ร้อยหกสิบได้อยู่ เออ มังกรรอบนี้ไม่น่าจะมาให้เราแล้วแหละ เพราะว่าถ้ายิงก็คือขนาดเนี้ย ยิงขนาดนี้ก็คือเขาต้องให้เราแล้วแหละ แต่ก็คือถ้ามารอบเนี้ยคือยังไม่ให้หรอก แตกเป็นปลาตัวอื่นแทน มาอีกแล้ว โอ้โห มังกรเอ้ย มาแล้วก็ไม่แตกให้ โอ้ยเนาะ เรือหางยาวนี่ก็มาบ่อยนะทุกคนแต่ก็คือยังไม่แตกให้เราอ่ะคือเขายังไม่มีใจให้เรานั่นแหละ เขาใส่เกราะมาก เล่นภาคอะไรดีนะ คือพรุ่งนี้แอดก็ยังต้องเล่นภาคซอมบี้นี่แหละ จะเอามาแก้แค้นถ้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนภาคเล่นไปเรื่อยๆเนาะเราจะได้รู้ว่าภาคไหนให้ดีแต่ว่าภาคสี่แอดก็ยังอยากกลับไปเล่นอยู่แต่ว่าขอ เอ่อรีวิวในแต่ละภาคแต่ละภาคไปก่อนเนาะเพราะว่ามันมีหลายภาคมากค่ะทุกคนเออแล้วแต่ละภาคของเขาคือไม่ได้มีแค่ Ocean King นะคะมีเอ่อเกมอื่นด้วยนะทุกคนมีเกมอื่นสามารถ กดลิงก์เข้าไปดูหน้าเกมได้เลยเนาะเออเขามีแบบเยอะมากค่ายเนี้ยเขาทำถึงบอกแล้วบอกทุกคลิปนะคะว่าเขาทำถึงมากอืม ลองกดเข้าไปดูหากใครสนใจเนาะชอบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยคือกดเข้าไปดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยเพราะว่าแอดปักหมุดไว้ทุกคลิปนั่นเองนะคะนะคะ อ่ะโอเคค่ะวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันพรุ่งนี้ต่อคลิปหน้าสวัสดีค่ะ